Có những ấm áp kéo theo em từng ngày, đóa hoa đẹp tươi giữa muôn trùng khơi đi tìm ai. Rằng em đâu hay biết khi mà em ghé ngang qua nơi đây, tan thành mộng mơ nắm tay nàng đời như thơ. Dịu em khi thấy em ngày ấy xanh ngát trong cuộc đời, gặp em trong giấc mơ mưa tôi đã rơi trên mắt của người.
รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาชิกันเช่นเคยนะครับครับวันนี้เราก็จะอยู่กับการหนึ่งหนึ่งแข็งแกร่งแล้วนะครับ ก็นี่นะครับผมนะเราอยู่กับน้องนิวนั่นเองนะครับ เป็นอ้อยอันดับ อดีตอันดับหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเขาไม่ได้เป็นเม็ดส้มแล้วนะครับ แต่ว่า เขาเป็นอดีตอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นเม็ดส้มนะครับ แถมติดกอเลียสด้วยนะครับ ของ ซีซั่นสิบแปดใช่ไหมครับนิว
ใช่ครับผม
โอเคครับก็เนี่ยครับเสียงน้องนิวครับเดี๋ยวให้น้องนิวทักทายหน่อยดีกว่าครับ มีช่องทางอะไรจะฝากไหมครับ
สวัสดีครับ มีช่องทางเป็น TikTok ครับชื่ออ้อยดีเจนหนึ่งนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมแปะให้ในคลิปนะครับ ก็ นิวพร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับผม
โอเคปะ เราเจอเป็นเอาอี หรืออ้อยนั่นเอง ปะลุย ลุย อืม อืม กลับ เรายังสู้เขาไม่ได้นะช่วงนี้ ลำบากจัด โอเค ค่อยๆเล่นไปนะ อันนี้เอา อ้อยเนี่ยถ้ามันยังไม่มีของอันดับหนึ่งเขาก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันนะ นี่ผมจะขึ้นเป็น นี่ดีกว่า โอเค โอเค อืมแรงมากเนี่ยอันนี้นิวเคยเล่นอ้อยเจอมูราดไหมครับ
เคยเจออยู่สองรอบครับ
อ๋อ น่าจะเขาน่าจะรู้วิธีการ เล่นนะครับในการรับมือมูราด มาแล้วระดับหนึ่งนะ อุ้ย แย่แล้ว เยี่ยม เขามีไอคิวเนี่ยน่าจะแตกหรือเปล่า ปึ๊บ เอ้ยยังได้อยู่ โอเคสามตัวจบนะครับอันนี้เราบอกน้องนิวไปแล้วนะ เฮ้ย อืม สวัสดีครับน้อง ปึ๊บ ไปแล้วจู้ เฮ้ยโอ้โหไอคิวกูสากดเกาะ ปึ๊บ อืมแรง อุ้ยเอาว่ะ โอ้โชคดีมีเคียว
แกงมาก
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok น้องนิวเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะจบกันไปเนี่ยก็นิวมีเทคนิคในการเล่นอ้อยไหมครับ
ก็สลิงให้ให้โดนนะครับ ให้มันให้มันชนพยายามให้มันโดนชนให้มัน ได้ stack ก็ อันนี้
อ๋อสลิงพยายามสลิงให้โดนแล้วก็ มันจะได้เก็บ stack ใช่ไหมครับ
ครับ
อ้อยนี่เวลาเล่นนี่มันต้องบริหาร stack มีวิธีในการบริหาร stack ไหมครับ
เกมนะครับ สลิงมันจะช้านิดนึงก็ใช้ skill หนึ่งเก็บ stack แล้วก็มาพยายามแบบบริหาร stack ให้สีให้สีส้ม อยู่ที่สูง
อ๋อ
จะฟาร์มเร็ว
โอเคครับนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับก็ขอขอบคุณน้องนิวมากนะครับที่มาเล่นกับเราในวันนี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ほら Catch you catch you catch me catch me 待ってこっちを向いて好きだと言ってそう Nice to meet you good to see you きっと私の想いあなたのハートに飛んで飛んで飛んでゆけ。迷わない。